สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเมนูเด็ดๆง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีทั้งไข่ไก่ทั้งกุ้งสดนะครับแล้วก็ทั้งปลาหมึกสดๆแล้วก็มีปลาดอรี่นะครับแล้ววันนี้เมนูที่ทำง่ายๆก็คือเมนูไข่เจียวซีฟู้ดทรงเครื่องนั่นเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าเรามีไข่ไก่สดนะครับใส่เนื้อกุ้งนะครับส่วนเนื้อปลาหมึกท่านผู้ชมก็ใส่เข้าไปตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนเนื้อปลาดอรี่ท่านผู้ชมอาจสามารถที่จะหั่นเนื้อปลาดอรี่ขอเติมกระเทียม เล็กน้อยอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มีหัวหอมใหญ่ ตอนนี้ผมมีแครอทมะเขือเทศพาสลีย์นะครับซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ มีน้ำตาล น้ำมันหอย บีบน้ำมะนาวสดลงไป เดี๋ยวผมขอใส่พริกไทยเพิ่มเติมลงไปนะครับตีให้เข้ากัน พอน้ำมันร้อนได้ที่ท่านผู้ชมก็ เทไข่ลงไปก็เลยนะครับ ทำเหมือน scrambled egg นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะหรี่ไฟเบาๆ เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีสีที่สวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกลับไปกลับมาทั้งสองด้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมฮะตอนนี้สวยงามมากท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะมาตกแต่งหัวจานเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมครับมะเขือเทศสดๆขออนุญาตตามด้วยมะนาวสักหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาละครับท่านผู้ชมครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูไข่เจียวซีฟู้ดทรงเครื่องนั่นเองซึ่งทำง่ายๆใช่ไหมครับ เอาละครับท่านผู้ชมพบกับผมในครั้งต่อไปกับทุกมื้อดีๆอร่อยได้ง่ายๆที่คุณก็เป็นเชฟเองได้ที่บ้านครับ